ตองตัวควแตกเลยเร,รา,ทาทุกคนามันโผล่แล้วมันโผล่เข้าไปเป็นแน่นแบบนี้แล้วทุกคนสบายนวทุกคนนี่เข้ามาอยู่กันกับเีฟิฟานเองเนาะ เึ่งตอนนี้กาซิมาลินหมด C C นะทุกคนว้าวไปกันเลยโอเค bay bằng thi điều điều ở tám nó thôi con cr a chết ba vào nè si sena y bơ nó toàn những em hốc xuống nó ok điều mình tuyệt cơn <laughs> Này có khớp một lên 44 xì này các con Cơ เบิง่งกันเอ้หน้าตาเวลาเล่นเกมทุกคนคือสมุนยคนดังี่ยไปเลย <First one. S 1> ต้องระวังนะทุกคน ที่ที่ค่อยแตกโซไปต้อน,นตอนนี้ที่เขายังเหลือสามตัว ตแตกตหนึงนะทุกคน,นว้าทึ่งได้โอ้ยเห็นลงซบกระตายเลยห่ามเลยเ,เียวเอเอ็นเกลซี N นะทุกคนซึ่งเป็นตัวที่คอยถน,นัดที่สุดเลยโอเค เกมนี้ก็บริเลินมาประมาณสองเดือนเจ็ดแปดเดือนนั่นเนาะทุกคนแล้วก็ลบลบเกมไปนะหากอบบริลลินไม่น,นี้เนะ <Okay. S 1> าะโอเคเลยมาแคสให้เบิร์นยันจะมีคนดักอยู่บะโอ้ย ตัวนึงส่งตัวตวาแตกไปแล้วทุกคนมาแล้วนะมันตรงมันตรงซุปจเย็นเนะทุกคนตอนนี้หาหาทางสง่งได้วูวงมาอีกตายตายตายต,ายต้องจเย็นเนะทุกคนหามันโผล,ล่ะมันโผล่เข้าไปเป็นแคทัวร์แบบนี้เนาะทุกคน <c oughs> คนบ,บ,บ่คนบ่ซันเลยสัดเลยตอนนี้ก็สับไปแล้วแต่ช้วิของสวย MP บ่มาเกินไปบางทียาวเนาะซื้อไอ้บอลไปกอ่อนส่งเครื่องเงินมาทั่บ้นสอง้อยอะ ซึ่งหน้าโจนี่ก็คืออัดกับโทรศัพท์เนาะแบบอัดพร้อมกันเลยนะโอเคมันคอยเห็นสัต์เนาะเดี๋ยวเกมหน้าชิมาอัดแบบต่างหากเลยนี่ก็คืออัดยูทศัพท์เนาะอินยูโทรศัพท์นี่คือไอทีไกล้วทุกคน ที่สมัครมาไม่หากลิ่นทรงสามมือเน,อะเอนาะไอดีเก่าเป็นบริลลินประมาณเจ็ดแปดเดือนให้ให้น,อนห้องเล่นแล้วนี่คือ ID ไอดีใหม่เนาะมันอยูสวยวะอ,อ๋อดาวเวินมดแเ้ว ยุ่ใส่กันมาไอพวกถมว่านี่มันมันตรงนี้าสี่ตัวนะทุกคน โังสวยตอนนี้ก็ลุซอพวงแล้วทุกคนตอนนี้แหละสอไอวอลลว่ <to> <vocabulary> เงินหนึ่งพันเก่าเอาไว้เราทุกคนเันนี้มีหลายเกยมเงินเงินทองคูก็ต้องเอาไว้ก็เ,เกลี้ยงหน้าสองครังตอนนี้ก็ได้มาซีคิวเนาะคิวหลายกว่ามูมันบูมีแตงมาเงินหัวหน่ะเงัดหัวเนาะแต่มันบูมีจังมาเงันโทวนะ นี่ก็กคือสเต็ปการลักลัดหัวนะทุกคนตัวนึ้งมีใช่ปะตั้งไอโบอ,อยู่เด้โอ้ยเกิดเซสวยๆตอนนี้กระได้าหมฮะคิวนะทุกคนนี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ Subscribe ครับ Subscribe สิครับกดกดครับกดนี่ก็คือสเต็ปการเรียนค่อยๆนี่เเกมสุดท้ายเนาะซื้อไอบอลรู้ว่าเรเบอเงินหกร้อยเพื่อไปนอะทุกคนเพื่อแบบเท่าเตกมากนะตรงที่ซื้อเนาะ ตอนนี้ก tamam. ็มุ่งหน้ากันไปเลยไปใส่กันบิดว่าเ้ดเล่นคว้าทดกตัวเฮ้ยมองมอง cười nào Sao mất đâu à Chị Để chưa lắm khẩu dù bò Đừng Sao đừng nữa con Ôi mất vọng Game này cả đầy ma chết chưa nào thôi con ยังโหดไม่ได้ลินมาประนสองเดือนแล้วเนาะเดี๋ยวมาพบกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะถ้าชนมักก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะกดติดตามกดกระดิ่งเด้อเพื่อที่เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะมาพบกันใน EP สองเนาะทุกคนเซลินเกมยังก็คอมเมนต์กันไว้เนาะเดี๋ยวซีมาแคสลงให้